สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายสู่ผู้สู่คน มากินขนมจีนครับผม ขนมจีนจักน้ำยาอีหยังดอก เห็นแพรวาซื้อมาใส่ตู้ไว้ จะหลายมื้อแล้วล่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ เพิ่นเจ็บท้องเพิ่นก็เลยบ่ได้กิน เสียดาย สิเอาถิ่มก็เสียดายครับผม ลองมาซดเบิ่งกันนะ ถ้าขี้แตกก็แล้วแต่ ลมแฮงแฮงพี่น้อง ผักล่างอ่างหญ้าก็บ่มีดอก ใส่พริกผง ใส่พริกผงลงไป จืดๆ ซืดๆ แน่จ้า ไปเบิ่งเขาเจ้าเอารถเกี่ยวข้าวขึ้นจากน้ำ กลับมาเลยมาค้นเห็นข้าวปุ้นซั่นเด้ ลองกินเบิ่งกันนะ มันกินได้บ่ แซ่บตัวละพี่น้อง น้ำยาปลาซิวคือได้บุ คือแซ่บแท้บุ แซ่บอยู่ ลมแฮงดีคัก เย็นสบายครับผม ข้าวปุ้นก็เย็นเย็น มันอยู่ในตู้เย็นเนาะ วันนี้ไปตัดผมมาใหม่ ตัดผมแล้วก็มาอาบน้ำ รถเกี่ยวข้าวมาแล้วบ่
บ่ มาตั้งแต่รถเป็นรถนี่
แล้วยายแอ๋วแล้วรถผู้ใดเกี่ยว
จักว่ะ เพิ่นแล้วเหรอ
มาจนเสบียงแล้วบ่
เออ
รถเกี่ยวเขาเจ้าตกน้ำ เป็นจั่งซี้โตนเจ้าของรถเขาเจ้า
ตกเบิดคันเลยบ่
สิหมดคันนั่นตั่ว ข้อยไปเขาเจ้าเอาขึ้นครึ่งหนึ่งแล้ว มันมื่น มันสไลด์ลงไปเลยแหม
อืม
ค่อยๆลงไป
เห็นรถมันก็มื่นอยู่แล้วเนาะ
มันบ่มีคูเนาะ มันคือจั่งนี่
มันก็ว่าแต่มันบ่มื่นติ แซ่บบ่พ่อ
แซ่บอยู่ แต่ว่ามันเย็น
กินข้าวปุ้นเย็นบ่
ข้าวปุ้นเย็น เออ กินข้าวปุ้นเย็นพี่น้อง
บ่แม่นข้าวปุ้นร้อนติ ข้อยอยากกินก๋วยเตี๋ยว ข้อยสิกินก๋วยเตี๋ยว
ข้าวปุ้นเย็น ข้าวปุ้นเย็นของแท้ เอาน้ำให้เหลือ แช่ตู้ไว้ เขาเจ้าพากันกินแต่ข้าวปุ้นร้อน แต่น้อยกินข้าวปุ้นเย็น ปานข้าวละซอง
พ่อกล้วยสุกมันเฮ็ดอิหยังแหน่
กล้วยสุก ฝานปาก
บ่ ฝานมันกะเละอันบ่
มีอันนึงสิบอกพี่น้อง
อิหยัง
พี่น้องเห็นแขนเจ้าของบ่ จากศอกมานี่ จาก เขาเอิ้นอิหยังเนี่ย เนี่ย
ข้อพับ
เนี่ย มาฮอดนี่ มาฮอดศอกน่ะ ฝ่าตีนน่ะ ฝ่าตีนเจ้าของเนี่ย เจ้าว่ายาวบ่ จากนี่ จากข้อศอกนี่ มาถึงนี่ เจ้าว่ายาวบ่
ยัง
ฝ่าตีนเจ้าของน่ะ ยาวส่ำนี่ ลองเอาฝ่าตีนเจ้าของวัดมึง วัดใส่ครับเนี่ย ทุกคนส่ำกันหมด เนี่ย มึงฝ่าตีนเจ้าของโลดกับอันนี้ เห็นบ่
เจ้าคือฮู้
ฮะ
เจ้าคือฮู้
ลองมึงติล่ะ บ่เชื่อแต่น้อย หน้าข่อย ลูกข่อยหยุม ลองมึงลองมึงตอนนี้ก็ได้เอาเจ้าลองมึงเนี่ย เอาฝ่าตีนมาเทียบกับอันเนี้ย ซ้ำกันเลย
เทียบจังเลย
เอาพี่เด้อ นี่เลย นี่
เออมันเป็นหยังคือซ้ำ
ซ้ำกัน นี่เห็นปะซ้ำกัน
เออ ปาดมันยาวกว่านี้บ่ตีน
เออ
ตีน
พี่อยากก็บ่เชื่อดอก เขาเจ้าว่า ลองเอา ฝ่าตีนเนี่ยมันสิซ้ำกันกับ แขนเลย เนี่ยลองมึงว่าแขน ผู้ใดสิแขนยาวแขนสั้นฝ่าตีนก็สิซ้ำเป๊ะเลย
เออ
ลองมึงเลยทุกคน
ปาดตีนข่อยยาวกว่านี้บ่
เจ้ามึงจากนี่ไป
เออยาวเด้
พอดีเป๊ะเลย ขอโทษขออภัยนะเด้อพี่น้องนี่เห็นปะ เห็นปะ
เออ
พอดีปะ
เออ
นี่เลย
เจ้ามาแต่ไส
ฮะ
เจ้า
เขาเจ้าบอกว่า
เด้
ที่แรกเขาบ่เชื่อหรอกข่อย ก็เลยลองเห็นมึงเอ้า มันซ้ำกันอีหลีนี่หว่า เดี๋ยวมึงจังซี่มันยาวมันบ่ล่ะปาดตีนคือจังสิตีนใหญ่แท้มันบ่ล่ะ
เออ
พอเอาปลาตีนมาใส่
ซ้ำอีหลีติ
ซ้ำอีหลี นี่เดี๋ยวมึงจะตีนเจ้าของนี่ มันบ่น่าสิยาวนะ มันบ่น่าสิยาวซ้ำพี่กับออนพี่เนาะพี่น้อง พี่น้องลองเฮ็ดมึงเด้อ ถ้าบ่เชื่อแต่หน่อย ลองมึง ถ้าผู้ใดบ่ซ้ำน่ะจัง
แปลกดิ
จังแปลก ออกงานวัดเลยถ้าผู้ใดบ่ซ้ำ ทุกคน คือจังเขาเจ้าหุงข้าวนั่นแหละ
ตัวเดียวนี่ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้เนาะ
ฝรั่งเขาจะบ่เอา นิ้ววัดเด้แต่ว่าคนไทยเอานิ้ววัด แม่นเจ้าสิหุงหลายหุงหน่อยหุง จังใดเจ้าเอาข้อมือลงไป ให้มันได้ขอหนึ่งน้ำ จุ่มไปลงกับข้าว แล้วให้มันได้ขอหนึ่ง ต่ำกว่าข้อ ต่ำกว่าข้อ เข่าแข็ง เลื่อยคอไปเข่าแฉะ
เนี่ยมันก็แม่นอีหลี
แน่นอนบ่
อืม
ภูมิปัญญาของคนไทย ถ้าฝรั่ง ทานั่นเขาบ่เขามีปริมาณการวัดเห็นบ่เขาจะขีดไว้ขีดไว้จักอันนั้นอยู่ในหม้อของเขา ถ้าระดับเชฟเขาอะนะ แต่ว่าเชฟพี่ไทย ข้อเดียว จุ่มลงเลย ได้ข้าวสวย ข้าวนิ่มออกมากินเลย พอดี ข้าวพอดีอะนะ บ่ว่าเจ้าสินิ้วสั้น นิ้วยาว นิ้วคนเฮานี่บ่ท่อกัน แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าถ้ามาหุงข้าว จุ่มลงไป ข้อเดียว
ท่อกันเบิด
ท่อกันเบิด แปลกแต่จริง บ่ว่าสิใส่ลูก อีหล่าหุงข้าวแหน่เด้อ หุงจั่งใดล่ะแม่ เอาน้ำใส่ ล้างข้าวออก เอาน้ำใส่ เอาให้มันพอดีข้อเด้อลูกเด้อ ข้อหนึ่ง ขนาดเด็กน้อย ก็ข้อเด็กน้อย ก็ยังออกมาเป็นข้าวที่พอดีให้เฮากิน ถ้าต่ำกว่าข้อ ข้าวแข็ง มันสิแข็ง มันสิบ่เป็นตากินนะ ถ้าเลยข้อไป มันจะแฉะ ไปก่อน ขี้โม้หลาย สวัสดีครับ